เห็นบ่ บ่เห็นเนาะ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ มื้อนี้กินอาหารคลีนครับ เห็นบ่ มันไกลหมด มื้อนี้ก็จะมีมะละกอ มีมะละกอ มีกล้วย ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ ไข่ต้มแบบภูเขาไฟระเบิด แป๊บนึง อ่านคอมเมนต์ก่อน อ่านคอมเมนต์ก่อน เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน <coughs> อิหยัง บักหุ่งก็ยังว่าบักหุ่ง บักหุ่ง สิมาบักแตงโมอิหยัง สิมาบักแตงอิหยัง บักหุ่งก็ยังว่าบักหุ่ง ซุมเจ้านี่เนาะ อิหยัง กินบักหุ่งกับข้าว <laughs> บ่ได้กินกับข้าว กินเล่น อิหยัง มีควายบ่ มีครับ มี มี ถามหาอิหยัง อยากได้ติ อยากได้บ่ ข้อยบ่กล้าเว้าเด้ เจ้าสิแบน อิหยัง ยามใดสิเล่นเกม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง เจอกัน <coughs> โอ้ย แต่ละคำถามกวนตีนอีหลี เจ้าก็ถามกวนตีนโพด คันสิถามก็ได้ ข้อยบ่ตอบได้บ่ ข้อยบ่ตอบดีกว่าเด้ คันเจ้าถามคอมเมนต์จั่งซี้ คอมเมนต์กวนตีน ขออนุญาตบ่ตอบนะ อิหยัง หาผู้สาวให้จักคนแหน่อ้ายว่าซั่น แต่อ้ายยังบ่มีเลย หาเอาเอง อ้ายยังบ่มีเลยผู้สาวน่ะ หาเอาเองน้อง หาเอาเอง อย่าฟ้าวมี อย่าฟ้าวมี อยากไปไสก็บ่ได้ไป เป็นโสดดีแล้ว สิไปไสก็ต้องไปได้ บ่ต้องรายงานไผ โอเคบ่ คอมเมนต์ได้นะครับผม แต่อย่าคอมเมนต์กวนตีนนะ ผมบ่ตอบนะ จะบอกให้ กินกล้วยครับ อิหยัง อ้ายมี อู้ เบิ่งคอมเมนต์ อ้ายมีเมียไปว่าซั่นวะ อ้ายยังว่าโสด ว่าโสด อะโธ่ คำถาม โอเค โอเค ให้อภัย ให้อภัย ดอกนี้ให้อภัย <coughs> อิหยัง อยากได้เมียงามๆเด้ว่าซั่น ข้อยสิให้เจ้าจั่งใดล่ะ เจ้าก็ไปตามหาเบิ่งนำคอมเมนต์น่ะ นำเขาเจ้าคอมเมนต์น่ะ ผู้ใดงามๆ เจ้าก็ไปตามหาเบิ่ง ไปจีบเอาเลย FC ข้อยน่ะ <laughs> เจ้าก็ตามไปหาเบิ่งในคอมเมนต์น่ะ FC ข้อยหลายอยู่ เจ้าก็ไปเบิ่งตามคอมเมนต์นั่นล่ะ อิหยัง มีเมียจักคนแล้ว คำถามดีๆ บ่มีถามแล้วแม่นบ่นี่ ต้องถามแบบอิหยังที่มันกวนตีนกวนตีนเสมอเลย แล้วบ่ตอบเด้อหั่นน่ะ <coughs> ขออนุญาตบ่ตอบเด้อ คอมเมนต์อาจสิช้าจักหน่อยนะครับ คอมเมนต์อาจจะดีเลย์จัก 2 วิ 3 วิ ก็ว่าไป อิหยัง อ่านบ่ทัน ใครอ่านบ่ทันก็ขอโทษขออภัยนะครับ ขอโทษอีหลี ข้อยเห็นคอมเมนต์แล้วข้อยตลก ข้อยบอกให้คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ดีๆ บ่แม่นคอมเมนต์กวนตีน เข้าใจบ่ แล้วก็มาว่าข้อยบ่ตอบคอมเมนต์ ข้อยตอบอยู่ คันเจ้าเม้นดีๆ นั่นน่ะ <laughs> ข้อยมักคอมเมนต์นี้ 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 <laughs> ข้อยมักคอมเมนต์นี้แฮง เบิ่งมันว่าจั่งใด ข้อยสิพาไปเอาเมียลาวว่าซั่นว่า ข้อยหาให้แล้ว เจ้าไปบ่ว่าซั่นว่า <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ข้อยบ่ไปดอก ลูกเขามีพ่อมีแม่ เข้าใจบ่ คันให้ข้อยไปเที่ยวข้อยไปอยู่ อันนี้บ่แม่นบักแตงเด้อ บักหุ่ง เบิ่ง เห็นบ่ กล้องโฟกัส จบจักเทื่อเนาะ ข่าวอันดารา โอเค โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละ กินบ่เบิดดอกครับนี่ <coughs> เบิ่งนะ แซ่บครับ บ่เละ เนื้อแน่น กินง่าย เบิ่ง เนื้อบ่เละ เนื้อแน่นดี บักหุ่งนี่ เป็นเอาไปเฮ็ดพันธุ์ครับ ไปแล้วครับผม เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดใหม่ เดี๋ยวผู้ใดเข้ามาเบิ่งอะ เวลา 2 ทุ่ม เดี๋ยวเจอกัน ฝากด้วยครับผม สายมั่วชาแนลครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม ไปละ